สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djung TV นะครับ หลายคนถามผมมาเหมือนกันนะครับ ว่ารถฟู้ดทรัคคันที่ผมเคยไปช่วยเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยไปถ่ายนะครับ รถคันสีเหลืองของคนไทยลาวเป็นยังไงบ้าง เขาเปิดแล้วหรือยังนะครับ หรือว่าผ่านแล้วหรือยังนะครับ วันนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะแวะไปหาพี่เขานะครับ เขาเปิดเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปดูว่ากิจการเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะไปอุดหนุน วันนี้ที่เราจะไปเนี่ยคืออยู่ที่เมืองทาโคม่านะครับ ซึ่งไม่ไกลจากบ้านผมเองขับรถประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีก็ถึงแล้ว เดี๋ยวไปกันเลยคุณผู้ชมแต่มีเรื่องอยากจะบอกคุณผู้ชมนะฮะ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ ที่บ้านผมอีกแล้วครับ ปีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
อ่า อ่าซัมเมอร์พร้อมแล้วนะครับ คุณผู้ชมจำได้ไหมเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยที่ผมถ่ายให้ดูอันนั้นเป็นรังต่อนะครับ ข้างหลังบ้านแต่ว่าปีนี้เนี่ยมาข้างหน้าบ้านเลย แล้วผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นรังผึ้งหรือว่ารังต่อ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะฮะ สังเกตที่ตรงที่หญ้าเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมันจะมีมีแมลงอะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกนึกว่าผึ้งเยอะผิดปกติ วันนั้นเนี่ยมันรดน้ำต้นไม้นะ แล้วก็อะไรนะ ไม่ทันได้สังเกตนะครับแล้วก็เพิ่งมาสังเกตอยู่ตรงนี้เองนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้หน่อย ผมก็กลัวนะ อันเนี้ยอยากรู้เหมือนกันว่า มันเป็นรังอะไรแต่ผมไม่กล้าเข้าไปใกล้นะกล้องนี้มันซูมไม่ได้เดี๋ยว โอ้โหเสียงยังบินเฉียวหัวผมอยู่เลยนี่นะฮะคุณผู้ชม แบบรังมันใหญ่ขึ้นด้วยนะ กลัวก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ยเข้าไปใกล้ๆมัน เดี๋ยวมันนึกว่ามันมาทำอะไรแต่ว่าคือ ถ้าใครเคยตามคลิปผมเนี่ยสมัยก่อนนี้รังนกนกมาทำรังอยู่ตรงหน้าประตูเลยนะฮะแล้วก็มีรังต่อมาหลังบ้านเพราะเราก็ไม่เคยไล่ไม่เคยทำร้ายเขานะนะครับแต่ว่าที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือพอเห็นปุ๊บเนี่ยไม่รู้จะทำไงนะผมเลยบอกลูกว่าเราอาจจะโชคดีแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าคราวที่แล้วรังต่อมาทำอยู่หลังบ้านเนี่ยเราก็โชคดีเหมือนกันนะมีอะไรดีๆเข้ามาตอนนี้คือมาทำหน้าบ้านเลยผมก็เลยบอกให้ลูกเนี่ยยกมือไหว้นะฮะคุณผู้ชม คือไม่รู้จะทำอะไรอะ่ะแล้วก็เพื่อนบ้านที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็คงงงๆอ่ะว่าไอ้พวกนี้มันทำอะไรกันเนี่ย โอ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปสรุปแล้วเราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับคือเราไม่ เออเราจะอยู่กับมันแล้วก็เราไม่อยากทำร้ายมันด้วยนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ปล่อยมันจนหน้าหนาวแล้วมันก็ไปเองสิ่งดีๆเนี่ยก็เข้ามาในชีวิตนะฮะก็คิดว่าคราวนี้นี่มาหน้าบ้านเลยน่าจะโชคดีมากๆเลย คุณผู้ชมเห็นไหมฮะสองข้างทางเนี่ยที่เขาบอกว่ารัฐเนี้ยเป็น Evergreen State นะฮะคือมีแต่สีเขียวทั้งนั้นเลย แล้วดูช่วงนี้นะคุณผู้ชมมองไปทางไหนก็จะมีแต่สีเขียว รัฐเรานี้จะมีภูเขามีต้นไม้เยอะนะครับล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ นะครับที่รัฐวอชิงตันเนี่ยสองข้างทางที่ผมขับรถมานี้นะครับก็จะเห็นสีเขียวๆนะครับเต็มไปหมด ช่วงนี้นะครับเราขับรถนี่ไม่ต้องเปิดเพลงเลยเพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียสมาธิน้องนโมเขานะฮะ
No, เปิดเพลง เปิดเพลง เปิดเพลง
<laughs> เอา หยุดตีเลย <laughs> เปิดเพลงได้ โอเคครับคุณผู้ชม เรามาตามหาเจอแล้วนะฮะไม่รู้พี่เขาอยู่ป่ะนะวันนี้เราไม่ได้นัดเขาเลยนะนี่รถฟู้ดทรัคที่เราเคยไปหาเขาที่บ้านนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยได้ทำสำเร็จแล้วนะครับมาเปิดขายเรียบร้อยแล้ว นะฮะรถ ลาวไทยฟู้ดทรัคนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาแล้ว ดีใจด้วยครับดีใจด้วย
สวัสดีจ้าบ่ได้โทรบ่ได้เบิ่งโฟน
ไม่ ไม่ได้โทรบอกเลย
จ้าบ่ได้โทรมาวันวันนี้บ่มีข้าวหลมจีนบ่มีข้าวปุ้นเลย
โอ้โห อ๋อไม่มีข้าวปุ้น ดีใจด้วยนะครับ เปิดนานยังฮะเนี่ย
เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนละโอ้โหนี่นี่ได้ได้ครบทุกอย่าง permit นี่นะฮะคุณผู้ชมได้ แอล แอนด์ ไอ ไฟ Department Health Department นี่ แล้วนี่เปิดเปิดกี่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดสิบเอ็ดโมงถึงเจ็ดโมงแลง
อ๋ออยู่ถึงเจ็ดโมงแต่เราก็ไม่ต้องเลื่อนรถไปไหนเลย
ไม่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 
แล้วเขามีน้ำมีไฟให้เลย
มีน้ำมีไฟมีน้ำมีไส้ด้วย
อ๋อนี่นะฮะ
เขาเอาค่าเช่าน้ำเฮาแค่พันเดียว
พันเดียวรวมรวมไฟ โอ้ถูกเนาะ หนึ่งพันเหรียญนะคุณผู้ชมคือหนึ่งพันเหรียญนะได้ได้ไฟนะครับรวมไฟแล้วรวมน้ำแล้ว รวมที่ทิ้งขยะด้วยนะครับเขามีทิ้งทิ้งขยะทิ้งน้ำอะไรให้แล้วก็จอดขายตรงนี้เนี่ยตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มเลยนะครับเรียกว่าเปิดเหมือนเป็นเปิดเป็นเหมือนร้านอาหารเลยเอาโมอยากกินอะไรทุกอย่างเลย
เอา
ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
อันนั้นแหละ
<laughs> อาโมอะไร
ไส้ไอไส้อั่ว
โมต้องกินหมูปิ้งแน่นอน วันนี้มีหมูปิ้งไหมครับ
มี
ไส้กรอกไส้อั่วอาบีสั่งเลยแหนมข้าวทอด นี่ก็เป็นหนึ่งในคนหนึ่งนะครับที่เริ่มตั้งแต่ทำอะไรเองหลายอย่างเลยนะครับเขาต่อรถเองทำท่อน้ำทำแก๊สทำอะไรเองนะแล้วก็นี่ได้ที่จอดเป็นที่จอดตรงนี้เป็นที่จอดแบบประจำเลยไม่ต้องแบบย้ายไปไหนนะครับ ที่นี่
ไม่มันต้องหลายอย่าง
ที่นี่มีร้านไทยเยอะไหมฮะ โอ้นี่ถือว่าเป็นร้านเดียวเลยดิเหรอฮะแต่อย่างนี้ดีนะไม่ต้องเราก็พอ เสร็จเราก็ปิดร้านไปเลยอ๋อ
รถกระจอดไว้ตรงนี้แหละ
เขาจอดไว้ตรงนี้เลย แล้วมันมีพวกเอ่อมาหรือมางัดมาขโมยไหมเจอยังไม่เจอ โอ้กลางคืนเขามีไฟมีอะไรด้วยนะใช่ไหมอ๋อก็โอเค
อะไรทุกอย่าง
นะฮะอ๋อมีที่เก็บของด้วย อ๋อเขามีที่เก็บของให้ด้วยนี่เขาสร้างให้ให้ มันก็เหมือนเป็นกาลาดเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋อ
เขาเฮ็ดให้สองอันเลย
เราเก็บข้าวเก็บอะไร
เก็บข้าวเก็บของแห้งได้ทุกอย่าง
อ๋อนี่นะครับคุณผู้ชมดีมากเลยโอ้ถ้างี้สบายเลยแหละ
เขาสบายเขาสร้างให้ทุกอย่างเลยเจ้าของเขาเฮ็ดให้ก็
หลายที่หลายที่ปกติเช่าที่อย่างนี้นะไม่ได้ไม่ได้ห้องเก็บของนะ
อืมไม่ได้อันนี้ไอ้ตรงนี้ก็ของไอ้นั่น
อ๋อนี่ก็คือมีสองห้องนะฮะคุณผู้ชมให้รถสองคัน
นี่รถสองคัน
นี่เยี่ยมเลยนะ
เออเขาเขาเพิ่งเขาเพิ่งสร้างใหม่อ่ะเดี๋ยวนี้
โอ้ เขาสะ รวมหมดเลยเหรอเนี่ย
ล้มหมดเลย
พันหนึ่งโอ้โหถูกมากเลยดีมากเลยฮะดีมากคุณผู้ชมลองคุยกับน้องเขานะเออน้องเขาบอกว่ายังไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะตอนแรกเนี่ยผมคิดคิดอยู่เหมือนกันนะว่า เออทิ้งรถไว้อย่างเงี้ยแล้วกลับบ้านนะคือดูดิ มันมีทางเดินเข้ามาได้หรือว่าอะไรได้ผมก็กลัวเหมือนกันนะว่าเขาจะโดนงัดโดนอะไรขโมยอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเขาบอกยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะน่าจะ landlord เขาน่าจะดูแลดีนะฮะ มีไฟมีระบบรักษาความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะโอเคแล้วนี่เมื่อกี้ที่ให้ดูนี่คือห้องเก็บของนี่สามารถเก็บโอ้โหของได้เยอะเลยนะครับ นี่นะฮะก็ เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะฮะของ คนที่เขาตั้งใจอยากทำมาหากินนะอย่างเงี้ยคุณผู้ชม อย่างน้อยก็เป็นการลงทุนเริ่มต้นที่มันผมว่ามันเริ่มต้นก็ ไม่ได้เสี่ยงมากไม่เหมือนเราไปอ่าเรียกว่าอะไรนะไปซื้อไปไปไปทำร้านอาหารนะคือถ้าบางที location ผิดหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันมันโอกาสถอดถอนตัวออกมายากอย่างนี้รถเนี่ยถ้าไม่ดีหรือว่าไงเนี้ยเรายังเอ่อเรียกว่าอะไรนะก็คือย้ายที่ได้ย้ายที่จอดได้หรือว่าอะไรต่อไปได้นะครับง่ายกว่า นะฮะ โอ้นี่ก็ใหญ่อยู่นะฮะเนี่ย นี่นะเขาก็มีครกทำส้มตำ นี่นี่ได้ถ่ายถ่ายดูเบื้องหลังได้ ง่ายๆสบาย
ขายได้เท่าไหร่ก็ขายได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นล่ะ
ๆฮะ
วันหนึ่งได้เท่าไหร่ก็เอา
อืม
ผมว่าไม่ได้จ้างใครเด้เขาก็ทำเอง
ครับ ตอนเย็นๆนี้มีคน มีลูกค้า
ตอนเย็นลูกค้าเยอะ
ตอนเย็นลูกค้าจะเยอะใช่ไหม
ตอนนี้นี่ก็แบบว่าธรรมดาตอนเย็นนี่เยอะ
คนมาซื้อ to go อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ออเดอร์มาโทรมา
คุณผู้ชมมากินร้านไทยทุกร้านเลยนี่ลูกๆผมต้องสั่งผัดซีอิ๊วมาลองแล้วเปรียบเทียบกับของผมนะยังไม่มีร้านไหนแพ้ผมเลยนะฮะคือทุกร้านนี่ชนะหมด <laughs> แดดอย่างนี้นะครับแต่ว่าอากาศเนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะฮะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ตอนนี้ช่วงกลางวันนะคุณผู้ชมแถวนี้ก็จอดรถสบายดีนะเพราะว่าตรงนั้นเป็นปั๊มน้ำมันแล้วก็ คือรถก็เข้ามา แวะเอา to go ง่ายดูจากทำเลแล้วโอเคเลยแหละ เออเพิ่งเห็นนะเขาก็มีแมวกวักเหมือนกันนะเนี่ย อาหารครับโอ้
ดูสิ
โหผัดซีอิ๊วนี่เราว่าเราให้เยอะแล้วคุณผู้ชมดูนี่ดิ หนักอ่ะ
ไม่ปกติปกติไม่ไม่
นี่หนัก นี่ไซส์นี่ไซส์ให้ปกติเหรอฮะ โอเค
อืม
โอ้โหดูหมูปิ้งดิคุณผู้ชมต้องขออภัยนะเลนส์ผมนี่คือรับไม่ไหวเลยอะตอนนี้ แดดมันแรงมากนะครับ เป็นไง เหรอส้มตำเป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมขอสั่งข้าวเหนียวเพิ่มได้ไหมฮะ
โอ้โน่เดี๋ยวมาให้เพราะว่ามันมากับ
อ๋อมันมา อ๋อมันมาอยู่แล้วใช่ไหมฮะอ๋อมันมากับอันนั้นข้าวเหนียวโอ้ เฮ้ย
ให้ให้เยอะเอาสองก็พอ
ขอบคุณมากเลยครับโอ้โห อยากกินมานานแล้วเนี่ย
มันไม่ไม่กรอบกัน
แหนม แหนมข้าวทอดอยากกินมานานแล้วครับโมลองแหนมข้าวทอดดิ โมเคยกินแหนมข้าวทอดป่ะ เฮ้ยทำไมตาโตงั้นเลย นี่แหนมข้าวทอดไม่ใช่ข้าวผัดนะโม รู้จักป่ะเนี่ย หืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินเป็นแล้วเหรอ
โมนี้กินอาหารอีสานเก่งนะฮะคุณผู้ชม รถฟู้ดทรัคก็อาหารอร่อยนะคุณผู้ชม พี่เอาเอาข้าวเหนียวมะม่วงมาให้อีกนะครับ นี่ โอ้โห เดี๋ยวในนี้เก็บไปกินบ้านแล้วกันนะ คือเมื่อกี้คุยกับพี่เขาแล้วนะฮะเอ่อพี่เขาเล่าให้ฟังว่าบางครั้งเนี่ยเอ่อทางโรงเรียนหรือว่ามีการจัดงานเนี่ยงานเขาเรียกรถฟู้ดทรัคเนี่ยไปจอดขายตอนกลางวันนะ บางทีขายวันเดียวเนี่ยแค่ตอนกลางวันเนี่ยเขาเลิกทำต่อเลยนะเพราะว่าเหนื่อยมากๆเลย ขายดีมากนะครับ ก็สามารถเอารถเนี่ยขับออกไปขายได้นะครับ วันไหนที่ได้รับงานพิเศษหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะขับออกไปแล้วก็เอ่อเอารถกลับมาเก็บแล้วก็ปิดร้านเลยนะครับเขาบอกว่าทำกันสองคนแม่ลูกเหนื่อยแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าวันวันไหนไม่ได้มีงานเนี่ยก็จอดทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็พวกเอ่อน้ำไฟอะไรเนี่ยมีครบแล้วยังมีเอ่อแก๊สหุงต้มเนี่ยคือมีบริการนะครับ สามารถมาเติมให้ได้ที่นี่เลยนะครับ เรียกว่าไม่ต้องเอารถไปไหนได้เลยนะ อยู่ที่นี่ประจำได้เลย สบายมากๆนะฮะวันนี้มานี่ได้เพียบเลยนะฮะคุณผู้ชม
ตา
พี่เขาให้ของฝากกลับไปกินบ้านอีกแจ่วบองใช่ไหมอันนี้เรียกแจ่วบองใช่ไหมบี
แก้วบอกไม่ไม่ขาย
บีส่งมาหน่อย
ไม่ขาย ไม่ขายส้ม
อันอันนี้มีขายไหมฮะ
ไม่ขาย
เผื่อ
มีแต่มันไปกับอะไรนะ
มันไปเกิดกับใส่กรอกแล้วก็กับ
นี่นี่แจ่วบองแจ่วบอง
ไปกับไปกับไส้กรอกไม่ไปกับแต่ซื้อไส้กรอกซื้อไอ้ไอ้นั่น
แล้วเมื่อกี้พี่ เออซื้อไส้กรอกนี่อร่อยคุณผู้ชม
ก็ก็
แล้วขอบอกว่าอันนี้ไม่ได้ไปไปไปรับที่ไหนมานะครับทำเองหมด
เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียวอะไรเงี้ยทำเองหมด
ข้าวโพดกับกับข้าวเหนียวด้วย
ของที่ที่เห็นในเมนูเนี้ยนอกจากนี้ยังมีอย่างอื่นอีกใช่ไหมมีกะเพรา
เอาไข่ดาว
มีกะเพราไข่ดาวมีอะไรคือสั่งได้มีลาบมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมใครสนใจเนี่ยก็แวะมากินได้
ลาบไก่
เมนูอาหาร
มาพี่แม่
อาหารอีสานเอ่ออะไรพวกนี้พี่เขาทำได้หมดนะครับ นอกจากที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าแล้ว
อาหารลาว
นะฮะอาหารลาวๆแล้วเมื่อกี้บอกว่ามีคนจากเอเวอเรสต์ยังมาขับรถมาถึงตรงนี้เลยนะครับอันเอเวอเรสต์นั้นทางเหนือเนี่ยมาทางใต้แล้วก็มาซื้อทิ้งแบบ สองสามร้อยเหรียญแล้วกลับบ้านไปกินนะฮะก็พี่เขาจะทำพวกน้ำพริกพวกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
ๆ
โอ้โหแตงโมอีกโมซัมเมอร์ขอบคุณก่อนเอาเร็ว
ทำไมคุณย่าจ้าไม่เป็นไร
โอ้โห
ท่านมาโทรมาจะได้กินเยอะกว่านี้แหละฮะ
พี่ก็บอกว่าเราไม่ได้โทรมาบอกก่อนไม่งั้นนะจะจัดอะไรนะ
ก็เยอะแล้ว
ปกติแม่ชอบวันเสาร์นะ
ขนมจีน อ๋อข้าวปุ้น
แล้วก็เปียกด้วย
อืมข้าวเปียก
รู้จักไหมก็เปียกไหมล่ะ
ข้าวเปียกคืออะไรฮะ
ข้าวเปียกก็คือไอ้นั่นไงที่เราไปกินที่เหมือน
คือกัน ก๋วยจั๊บ
ข้าวต้มมาเหรอ
ก๋วยจั๊บ
อ่า
อ๋อเป็นเส้นเป็นเส้น
อ่าเส้นเล็กๆที่เขากินกับเหมือนกินเขาเรียกเขาเรียกอะไร
อ๋ออันนั้นเรียกข้าวเปียกเพราะว่าอร่อยอร่อยผมชอบกินเคยไปกินที่นครพนม
ข้าวเปียก
เออ แล้วก็พวกเราก็มีผู้คนเป็นไทยแท้ๆผู้ชายมาเอาเทื่อละร้อยสองร้อยเอาอาหารเข้าไปออเดอร์ส้มตำออเดอร์จ่ายตังค์
คุณผู้ชมครับ Health Department เข้ามาตรวจนะ เจ็ดเดือนนี้มาสามครั้งแล้วนะ ที่อเมริกานี่คือเอ่อกฎมาตรฐานนี่เขายังไงเนี่ย
ไม่สอง
ความสะอาดต้องมาก่อนนะครับแล้วก็เนี่ย
มาข้างที่สาม
ต้องไม่มีขยะไม่มีอะไรเนี่ย ที่ทำให้มันมีสัตว์มีอะไรมีหนูมีอะไรด้วยนะเขาดูพื้นที่รอบๆด้วยนะฮะ
แล้วทำไม
ที่เนี่ยเวลาเราจะทิ้งของทิ้งน้ำทิ้งอะไร แล้วเวลาเขามาเขาก็จะให้ใบนี้ไว้นะ นี่นะครับ อันเนี้ยเขาเป็น
พอเขาจะได้เปิดเขาก็จะถูกต้อง
Food Safety Inspection นะครับ ได้เข้ามาตรวจเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีใบนี้ให้ เดี๋ยวผมขอตัวไปเลยแล้วกัน
จ้าโอเคแล้วลูก
นะครับ ขอให้ขายดีๆนะครับอัลโมซัมเมอร์
ขายดีๆก็เหมือน
ขายดีๆเหมือนกัน เจริญรุ่งเรืองไปพร้อมๆกันนะครับ
จ้า
รถฟู้ดทรัค
จ้าจ้า
ด้วยกัน นะครับ ดีใจมาก
เดี๋ยวมาใหม่นะ
เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่
เอาตามมาด้วย
เดี๋ยวจะพาญาติ
มาไม่ได้เตรียมอะไรเลย
พาญาติพี่น้องมาหลายคนเลย
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยมา
เดี๋ยวจะขึ้นที่อยู่ขึ้นอะไรไว้ให้เผื่อใครอยู่แถวนี้ แวะมาเที่ยวมากินนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ไม่เอาหน้ามีอีกเหรอ ใครมีไม่ไม่ไม่มีแหละไม่ตรงนี้แหละลูกไปแล้ว
เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นมีแมวกวักด้วยนะ
เนอะ แม่แม่
<laughs> นะ
หลานมันซื้อซื้อของถ้อยมันนำก็มาใส่
ผมมีสองตัว ที่รถ กวักกันหน้าดูเลยครับโชคดีครับโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับคุณผู้ชมก็เรียบร้อยแล้วนะฮะมาอัปเดตนะครับให้คุณผู้ชมที่ถามผมมาเหมือนกันนะว่าเมื่อไหร่จะมาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับรถฟู้ดทรัคมีหลายคนอยากรู้เหมือนกันว่า
เหรอ
เอ่อพี่เขาได้เปิดแล้วหรือยังหรือว่าเป็นยังไงบ้างนะครับขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆวันนี้ผมเอกและครอบครัวขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
Okay.
ครับ